กล่องเท่าไหร่ครับ
เอาอะไรล่าอะไรอ่ะ
ดูครับ โห เยอะหมดเลย เยอะแยะเลย เอา อันนี้อะไรครับ
ต้มข่าไก่
เอาต้มข่าไก่ก็ได้ครับ โอ้โห
ราดเหรอ
ราดเลยก็ได้ครับ ราดเลย อันนี้ปลาดุกใช่ไหมครับ กับปลาดุกครับ นี่นี่ โอ้โหครับ มาเจอร้านข้าวแกงที่แบบ เป็นข้าวแกงห้องแถว <laughs> ที่บางรักครับ ตอนแรกคิดว่ามีแต่กับข้าวอย่างเดียว ก็เลยลองถามดูว่ามีร้านข้าวไหมนี่ อ๋อ มีข้าวสวยตรงนี้ก็คือแกะใส่กล่องเลย เออ เป็นร้านอิสลามด้วย โอ้โห เป็นร้านฮาลาลด้วยทุกคน โอ้โห เข้าคอนเซปต์ช่องผมเลย
พอไหม ว่าหมด
เอาหมดเลยก็ได้ครับ มันจะล้นไปไหม ได้เนาะ ได้อยู่เนาะ
เอาอะไรนะ
เอาปลาดุกกับต้มข่าไก่ อัน อ๋อ อันนี้พะแนงเหรอครับ
พะแนงเนื้อ
อ๋อ พะแนงเนื้อ
แกงเนื้อก็มีเอ้ยเนื้อทอด
อันนี้เนื้อทอด เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน่อยนะ
ได้จ้ะ
นี่ครับพะแนงเนื้อทุกคน นี่ อ่า อันนี้เนื้อทอดครับ เนื้อทอดกระเทียม โอ้ น่ากินมากหอม นี่ ผัดหอยลายก็มี นี่นะ มาจะดูมัวๆคือเขาปิดฝาไว้ นี่ต้มข่าไก่ครับทุกคน ดู อืม หอมมาก โอ้ ทางนู้นก็เป็นพะโล้ครับ นี่
แล้วอะไรนะ
แล้วก็ปลาดุก ใช่ไหมครับ ปลาดุกไหม ปลาดุกนี่ปลาดุกเครื่องแกง
ปลาดุกค่ะ
ปลาของชอบ เป็นร้านข้าวแกงที่สำคัญเป็นร้านฮาลาลด้วยนะครับ คนไทยคนพุทธ คนอิสลามทานได้หมดนะครับ นี่คนคริสต์คนอะไรทานได้หมด เท่าไหร่ครับกล่องนี้
หกสิบค่ะ
หกสิบบาท โอ้โห จุกจุก นี่ข้าวแกงคอนโดห้องแถว เรียงกันเป็นชั้นๆอยู่ตรงนี้เลยครับ ขายอยู่ตรงปากซอยเจริญกรุง สี่สิบหก ครับ นี่ ติดกับข้างๆกับโรบินสันบางรักนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งให้ผมไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายคลิปสักนิดนึง หกสิบบาท นี่ เดี๋ยวดูเขาตักแกงให้คุณป้าครับ โอ้
ไข่อย่างเดียวพอ
อ่าพะโล้ครับ
ไก่เอาไหมไก่ไม่เอาอะไรเลยเหรอไก่เอาไหมสองใบพอเหรอ
พะโล้ไข่ พะโล้ไก่ ใส่ไข่
เปิดถ่ายได้
ถุงเท่าไหร่ครับแบบนี้
ไอ้ยี่สิบ
ไข่สองฟอง อ๋อ สองฟองยี่สิบ
เนี่ยเปิดได้เนี่ย
โอ้
นี่แกงเนื้อแกงเนื้อแกงลูกชิ้น
นี่ครับ อืม นี่ครับ เขียวหวานหรือเปล่า
เขียวหวาน
เขียวหวานเนื้อครับ เขียวหวานลูกชิ้น
ชิ้นไล่ช้า
แกงพริกลูกชิ้นเนี่ยเขียวหวานเนื้อ นี่โอ้มีไข่ในน้ำพริกด้วย นี่ไข่ชะอม
เจ็ดสิบค่ะ
โอ้โหเจ็ดสิบบาท ได้กินเลยครับทุกคน นี่ดูนะครับ เราให้เราลองเปิดดูอันนี้
นะคะชอบกิน
นี่ครับ
แกงจืด
แกงจืดอันนี้แกงไก่หน่อไม้
แกงไก่หน่อไม้
โอ้โห ของชอบ
แกงส้ม
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาฝากท้องอีกสักวันหนึ่งแล้ว โอ้โห
หยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์ เอ้าพรุ่งนี้หยุด
จ้า
จบแล้วได้วันเดียว นี่ต้มข่าไก่อันนี้ดูไปแล้ว อันนี้แกงส้ม
เนี่ยเปิดที่นาเราเปิดให้ขายงานขายอย่างเนี้ย
เออ อ๋อ นี่ไง ผัดหอยลายน่ากินมาก นี่ผัดลูกชิ้น นี่ นี่นะครับ มีฝาปิดแบบนี้มันไม่กันฝุ่นกันอะไรเลยเนาะ สุดยอด นี่ครับ
เป็นช่วงโควิดเนี่ยแหละ
ได้อ๋อ อ๋อ ต้องหาวิธีเนาะ นี่ครับ ดูปลาทู น้ำพริก ไข่ สุดยอดเลยครับ
ขายมานานแล้ว
ขายนานแล้วเหรอครับ
นานแล้ว
กี่ปีได้แล้วถึง
ขายหุยตั้งแต่ฉันอายุสิบกว่า
ฮะ จริงเหรอ
นี่แม่ค้าหกสิบแล้ว
มันนึกไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบปีแล้วเนี่ย
ได้
อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่ครับเป็นข้าวแกง ผมเห็นมีชั้นวางเหลืออีกแสดงว่าวันจริงๆนี่คือต้องเยอะแน่ๆปกติ
เท่านี้แหละ
มีเท่านี้ อ๋อ ก็คือแต่
ร้านได้กี่คนพระเจ้ากลับไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ขายเช้า
อ๋อต้องขายเช้า แล้วนี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
บ่ายโมงกว่า ถึงสามสองทุ่มกว่า
อ๋อ เริ่มบ่ายโมง แต่ไปสองทุ่มเลย โอ้ ถ้าใครจะกิน
แต่บางอย่างมันจะหมดก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ บางอย่างก็จะหมดก่อน ใครจะกินเที่ยงกินบ่ายกินเย็น กินค่ำนี่คือมาได้เลย นี่ครับ อยู่หน้าร้านทองครับ ปากซอย เจริญกรุง สี่สิบหก นะครับ นี่ สุดยอดครับ ขอบคุณมากครับนะครับ โอ้โห เป็นร้านฮาลาลด้วยนะ นี่ ได้ละ ขอบคุณครับ
คุณค่ะคุณค่ะ
มีช้อนไหมอ่ะมีแล้ว
นี่เลย
โอเค เรียบร้อย นี่ครับ ข้างโรบินสันเลยครับ
ระวังน้ำ
นี่